ครับผมก็นะครับขออนุญาตนะครับพาชมนะครับโรงงานน้ำดื่มขนาดจำลองของเรานะครับผมหัวใจสำคัญที่สุดของกระบวนการผลิตนะครับโรงงานน้ำดื่มหรือในหลักสูตรผู้จัดการโรงงานน้ำดื่มขั้นเทพของเรานะครับหัวใจสำคัญก็คือนี่ครับ ระบบกรองน้ำนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะทำให้ได้น้ำดื่มที่มีคุณภาพเนี่ยต้องมีการกรองน้ำที่ได้มาตรฐานนะครับส่วนของเราเนี่ยนะครับน้ำดื่มกระบวนการผลิตน้ำดื่มของเรานะครับก็จะกรองด้วยระบบ RO หรือ Reverse Osmosis นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการกรองของเราเนี่ยจะมีความละเอียดค่อนข้างสูงได้มาตรฐานในกระบวนการผลิตนะครับตัวชิ้นส่วนเครื่องจักรต่างๆเนี่ยครับในการกรองน้ำของเราเนี่ยนะครับเราจะเป็นเกรดอุตสาหกรรมนะครับผมที่จำลองมาเหมือนจริงทุกอย่างและผลิตได้จริงนะครับ เรานะครับกำลังขอการรับรองมาตรฐานอย.นะครับผมเพื่อที่จะผลิตน้ำเพื่อ ขายได้จริงนะครับผมตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับเนี่ยของเราเนี่ยก็เริ่มการเก็บของน้ำดิบนะครับผมแล้วก็ผ่านกระบวนการกรองนะครับด้วยตัวมัลติมีเดียด้วยคาร์บอนนะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็จะกรองให้กลายเป็นน้ำดื่มนะครับเป็น RO นะครับ Reverse Osmosis ต่างๆของเรานะครับผมพอเรากรองเสร็จปุ๊บเนี่ยครับหัวใจสำคัญของเราเนี่ยคือเครื่องกรองถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรากรองตรงนี้ครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวไส้กรองของ RO นะครับผมตัว RO ตรงนี้นะครับเราผลิตเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะถูกน้ำเนี่ยมาจัดเก็บอยู่บริเวณแท้งน้ำตรงนี้นะครับผมเพื่อที่จะเตรียมในกระบวนการถัดไปนะครับผมซึ่ง เราออกแบบนะครับของโรงงานของเราเนี่ยนะครับท่อน้ำของเราเนี่ยครับจะถูกทะลุขึ้นไปบนฝ้า นะครับอย่างที่ผมบอกครับ โรงงานที่ดีจะต้องเริ่มต้นจากการออกแบบและวาง layout โรงงานนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสิ่งสำคัญนะครับงานสร้างง่ายกว่างานซ่อมถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยนะครับแนะนำว่าถ้า การที่จะตั้งโรงงานสักครั้งนะครับหนึ่งต้องออกแบบ layout โรงงานให้เหมาะสมนะครับเพื่อประสิทธิภาพในกระบวนการผลิตนะครับ ครับผมขออนุญาตนะครับ ในส่วนที่4นะครับของกระบวนการผลิตโรงงานน้ำดื่มของเราเนี่ยอันนี้ครับจะเป็นระบบ IoT นะครับควบคุมโรงงานน้ำดื่มนะครับทั้งหมดนะครับส่วนนี้ก็เปรียบเสมือนที่เป็นหัวสมองนะครับโรงงานน้ำดื่มทั่วไปเนี่ยนะครับจะขาดการเก็บข้อมูลเชิงสถิติทำให้เกิดปัญหาไม่สามารถวิเคราะห์ปัญหาในการผลิตได้นะครับตัวระบบ Smart Factory ของเรานะครับถูกออกแบบนะครับโดยบริษัท BJ สมุทรนะครับผมซึ่งอาจารย์อ็อดเนี่ยเป็นผู้พัฒนาอาจารย์อ็อดเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญในวงการน้ำดื่มมากกว่านะครับ15 ปี เพราะฉะนั้นนะครับอันนี้จะถูกออกแบบให้เจ้าของโรงงานเนี่ยนะครับมีความเข้าใจสามารถควบคุมกระบวนการผลิตได้แบบเรียลไทม์นะครับผมอย่างที่บอกครับพอเราควบคุมตรงนี้ได้ปุ๊บเนี่ยจะทำให้เราสามารถวิเคราะห์ประเด็นปัญหาต่างๆนะครับว่าเครื่องจักรรันไหมปัจจุบันเนี่ยหยุดหรือเปล่าส่วนไหนเสียนะครับตัวระบบ IoT ของเราเนี่ยนะครับจะช่วยควบคุมตรงนี้นะครับซึ่งเนื้อหาในหลักสูตรของเราที่เราจะสอนเนี่ยนะครับตัวนี้เนี่ยนะครับผมจะอยู่ในเนื้อหาวันสุดท้ายนะครับเพื่อที่จะให้ เป็นประโยชน์นะครับกับผู้ได้เรียนให้ทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยทำไมนะครับเราจะต้องมีระบบ IoT เพื่อจะเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันในเรื่องของการดำเนินธุรกิจครับผม